t h e อแต่ uh, our host today who, who organize this event mm hmm. so from uh, from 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 the c o p a n and, then, uh, and the a d v e t i s e e n t of the o m p a n y under t a c h h a a d e a half we f o f o a n d e h to, for to uh, our event ครับแลวก็ในส่วนตรงนี้นะครับ for the formal level around uh, like go to f i เล็ก t เธ e หลุมแรงงานนะว่าเขีนสารเขีนสาในส่วนของหน่วยงานนะครับคือหน่วยงานที่ประจัดอยู่ก็คือถามว่ายากไหมกับการดูแล21ประเทศใยเราก็เลยจัดลุ่นรายงานน้องนะครับคิดีต้อนรับก่อนนะค่ะดิฉันยุบดีบำรุงบุรค่ะเป็นประธานชุมนุม รายงานวัาประบจังหวัดปทุมธานเข้ามานะคะเราจะเห็นขนมไทยขนมอานะคะวันจ่ไม่เราคิดว่าจะทํายังไงที่จะดึงอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีวันนี้ก็เลยเรียกดอกบัวในการที่จะต้อนรับแขกในวันนี้โซ o าล์ชเม e โดโรตาคิโย t ์เป็นไปอยได้สวยงามแล้วก็เราก็จะเอาแต่ละอาชีพเป็นราปผลไม้ผสมเป็นรูปผลไม้ค่ะ ทัพวเป็ะพอมีคนสนใจมากขึ้นเมื่อเ่อทำได้ครั้งแรกแมนชั่นแต่เส็จแล้วได้หน้าตาของจังหวัดปูพันธพตอเราทำแบบนี้เขาเรียกว่า ครับสวัสดีครับชื่อเกษมสันต์เจริญครับตำแหน่งผู้นวยการกองคุ้มรองรายงานนอกระบบกรมสุริการและคุ้มรองรายงานกระทรวงแรงงานครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับในการที่จะมาร่วมกิจกรรมกับชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมนะครับที่วันนี้เราจะพยายามที่จะทําให้เกิดบทบาทนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงในเรื่องของชมรมแรงงานนอกระบบที่จะทําให้เกิดอาชีพเกิดรายได้นะครับให้กับชุมชนและสมาชิกอย่างไรครับผม ก็อยากนําเรียนนะครับว่าชมรมรายงานนักขบ,บก็เป็นชมรมที่อยู่ภายใต้การส่งเสริมของกรมสวิการและคุ้ครองรายงานนะครับซึ่งก็ถ่ายทอดมาในระดับพื้นที่นะครับซึ่งทั้งหมดนะครับก็คงจะขาดไม่ได้โดยเพ,พราะท่านประธานชมรมรายงานนักขบ,บนะครับที่จะมีบทบาทสําคัญในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อ,อให้เกิดความเข้มแข็ง,ขงนะครับเกิดรายได้นะครับเกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพให้กับสมาชิกทุกกลุ่มนะครับโดยกรมสวดิการและคุครองรายงานก็จะขออนุญาตนําเอาภารกิจของกรมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลเพื่อให้เกิด ความปลอดภัยเกิดสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็มีสภาพแวดล้อมในการทํางานนะครับที่เหมาะสมนะครับอันที่จะทําให้เกิดการลดรายจ่ายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยนะครับของคนทํางานนะครับทั้งหมดก็จะเป็นการเติมเพื่อให้เกิดรายได้นะครับโดยเพราะในการที่วันนี้นะครับอยากจะพาคณะโดยเพาะผู้นําแห่งความเชี่ยวชาญของต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มีจากประเทศบังลาเทศนะครับที่อยากจะมาศึกษานะครับอยากจะมานําเอาประสบการณ์นะครับของชมรมรายงานนอกระบบที่นี่นะครับเพื่อที่จะนําไปศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดต่อ heroin, ไปปรับใช้ต่อที่ประเทศบงังลาเทศครับครับผมโสพลปนานนรงค์นะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีครับวันนี้ก <c oughs> <ๆ>็ยินดีต้อนรับนะครับในส่วนของคณะจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับที่จะพาในส่วนของ สถาบัน AIT นะครับคณะของทถาบันเอไอท t มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มแข็งนะครับกิจกรรมการรวมตัวของแรงงานนอกระบบนะครับในจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับก็มีท่านดรยุดีนะครับเป็นผู้นําในเรื่องของแรงงานนอกระบบในการที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็จะนําเสนอในเรื่องกิจกรรมและก็การรวมตัว ในส่วนของแรงงานระบบของจอยกับทุานีครับ